วันนี้พี่อิ่มจะพาทุกคนมาทำตุ๊กตาที่อยู่ในกระแสตอนนี้เลยค่ะ น้อง Fuggler นะคะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยมีความคล้ายกับคนดังคนนึงค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ฮิตมากๆ ไม่อยากให้ทุกคนเอาก็เลยมาสอนทุกคนทำสกุชชี่น้อง Fuggler Funny Ugly Monster กันค่ะ ถ้าวันนี้น้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่อิ่มด้วยนะคะ แล้วสกุชชี่กระดาษยัง slow ขนาดนี้มาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ให้น้องๆเตรียมกระดาษ เอ สี่ ค่ะ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้ได้เลย พี่อิ่มเนี่ยจะร่างรูปนะคะขึ้นมาด้วยดินสอค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตามขั้นตอนในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ลักษณะของตุ๊กตา Fuggler นะคะ ก็คือเขาจะมีเอกลักษณ์ที่มีฟันนะคะ ไม่กี่ซี่ค่ะทุกคน บางตัวนี้ก็มีฟันเยอะ มีฟันน้อยแล้วแต่ตัวค่ะ แต่ก็คือโดนใจพี่อิ่มค่ะทุกคน ตอนนี้พี่อิ่มเนี่ยสั่ง pre-order มาแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าถึงเนี่ยจะมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูค่ะ ว่าตัวที่พี่อิ่มเลือกเนี่ยน่ารักหรือเปล่า แต่แน่นอนค่ะ ว่ามีตัวพี่ป๋องตัวนี้มาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเห็นแล้วเนี่ยน่ารักมากๆเลย ขั้นตอนวาดก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการลงสีค่ะ วันนี้เนี่ยพี่อิ่มลืมกดอัดคลิปหลายตอนมากๆค่ะทุกคน ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ อันไหนที่สามารถทำตามได้น้องๆทำตามนะคะ แล้วใครที่สงสัยอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ให้พี่อิ่มตอบคำถามได้นะคะ ตอนนี้ก็ลงสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือพี่อิ่มเนี่ยจะตัดเส้นด้วยสีดำค่ะ เพราะว่าสีอะคริลิก marker เนี่ยเวลาลงเขาจะมองไม่เห็นเส้นนะคะ เวลาเราตัดเนี่ยอาจจะยากนิดนึงค่ะ เพื่อให้มันคมชัดขึ้นพี่อิ่มก็จะลงตัดเส้นแบบนี้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ให้น้องๆนำสกอตเทปปิดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ส่วนขั้นตอนถัดไปให้น้องๆตัดออกค่ะ พี่อิ่มเนี่ยจะตัดแค่ส่วนหน้านะคะ ทุกคนแล้วก็ขอบด้านนอกที่เป็นลักษณะของแขนขาเนี่ยจะติดได้ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำเป็นแบบที่มีหยักหลายๆที่นะคะ ก็จะทำให้สกุชชี่กระดาษของเราไม่สโลว์นั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ ชิ้นส่วนพี่อิ่มจะแยกแบบนี้นะคะ แล้วส่วนขอบของเขาพี่อิ่มจะทากาวค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยติดประกบแล้วก็หนายิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ก็จะมาทำในส่วนของหน้าของเขาค่ะ ก็คือติดแบบนี้นะคะ รอบๆเลยค่ะ เว้นไว้หนึ่งช่องสำหรับใส่ไส้ค่ะ จะบอกว่าวิธีนี้นะคะทำแล้วสโลว์มากๆทุกคน ถ้าใครที่ทำแล้วไม่สโลว์เนี่ย พยายามปิดลมเขาให้มิดก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ามันแน่นเกินไปก็สามารถใช้เข็มหรือกรรไกรเนี่ยเจาะได้ทีหลังค่ะ นี่เลยค่ะ เหลือช่องไว้หนึ่งช่องแบบนี้นะคะ ไส้ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นใยสังเคราะห์ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปตามที่น้องๆพอใจ แล้วสามารถปิดได้ด้วยนะ บางคนเนี่ยใส่แน่นเกินไปก็ทำให้เขาเนี่ยแข็งแล้วก็สโลว์ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยค่ะ พี่ก็จะทำการปิดมุมตรงนี้เนี่ยให้มิดเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสโลว์เดี๋ยวทุกคนดูนะ พอพี่อิ่มปิดมิดค่ะ ก็จะยังแน่นแล้วก็ไม่สโลว์เดี๋ยวมีวิธีแก้ไขให้ดูค่ะ แล้วก็เอาส่วนหน้ามาติดกับขาแขนของเขานะคะ ติดแบบนี้ให้รอบทั้งตัวเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน Fuggler Funny Ugly Monster ของเรานะคะ น่ารักมากๆเลย ตัวนี้ถ้าใครอยากทำตามก็สามารถไปดูวิธีทำแล้วทำตามกันได้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เวลาไม่สโลนะ พี่จะเจาะไปแล้วค่ะ ประมาณ ห้า จุดค่ะทุกคน นี่นะคะ เห็นไหม พอเจาะแล้วมันก็จะช่วยให้ น้องสกุชชี่ของเราเนี่ย slow มากขึ้นค่ะ ทุกคนทำตามได้เลยนะนี่ค่ะ วิธีการก็เจาะไปแบบนี้ได้เลย แต่ไม่ต้องเจาะเยอะนะคะ เจาะให้พอดีแล้วลองบีบไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราโอเคแล้วมันก็จะได้สกุชชี่แบบนี้เลยค่ะทุกคน ง่ายมากๆ ยังไงลองไปทำกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ